ค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ แกงเห็ดระโงกแล้วใหม่ๆเลยค่ะ หอมค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ หอม หอมผักอีตู่ค่ะ ใบผักติ้วเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ ได้มาไปตลาดมาได้มากิโลหนึ่ง โอ้ย กินฮ้อนๆ สดๆ ใหม่ๆเลยค่ะ แกงแล้วใหม่ๆ มาหอมแล้ว อุ้ย อายทวนๆเลยค่ะ ค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ หลังจากแกงเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมกลิ่นมาเลยนะคะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเฮาเนาะค่ะเนาะ อาหารป่าตอนนี้นะคะ ยกให้เลยค่ะ ราชินีของเห็ดก็คือเห็ดระโงกเฮานี่แหละค่ะ ข้าวเหนียวข้าวฮ้อนๆ แกงเห็ดข้าวฮ้อนๆนะคะ โอ้ หอมผักอีตู่มาก่อน สิกินได้บ่ล่ะ ฮ้อนปานนี้ แต่ว่าฮ้อนแบบแซ่บ โอ้ย มีแฮงท้องยาว ส้มผักติ้ว หอมผักอีตู่ ฮ้อนก็แซ่บ โอ้ย ให้มันฮ้อน ให้มันเย็นก่อนเนาะค่ะเนาะ เป็นการระบายความร้อนอีกเนาะค่ะ โอ้ มันร้อนโพดเด้ค่ะ โอ้ ความร้อนยังมาเก็บไว้ดีแท้ เห็ดแหม เอามาตักใส่จานไว้อีกซะก่อนค่ะ ต้องกินแบบฮ้อนๆนี่ค่ะ จั่งแซ่บค่ะ แกงเห็ดระโงกค่ะ ว้าย ตักมา ตักมา ค่ะ หลังจากเขาระบายความร้อนแล้ว มากินกันเด้อ โอ้ย กินสดยามฮ้อนนี่สุดยอดเลยค่ะ ยังฮ้อนแล้วฮ้อนอีก มีแฮงไหมคะ มีแฮง ผักติ้วกะปลูกอยู่หน้าบ้านเด้ค่ะ ผักติ้ว ผักอีตู่กะปลูกอยู่หลังบ้าน อาหารป่าเฮาแซ่บหลาย เห็ดระโงกออกหลายๆ ซะแล้ว มีแฮงอีหลีค่ะ ขอบอก นี่ค่ะ ดอกอ่อนๆ ยำกึดๆ ซดน้ำลงไป